อ๋อค่ะเข้ามาค่ะ
ใช่มีสายเข้า
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะพี่เบิร์ดขาสักครู่ค่ะ
ฮัลโหล
เอาไมค์ไหมคะเอาไมค์ไหมคะ
เออ
อ้าวใคร บีมร้องไห้ค่ะพี่เบิร์ด บีมร้องไห้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บีมร้องไห้ใหญ่เลยค่ะได้ยินเสียงพี่เบิร์ด
สวัสดีทุกคนนะครับสุด โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่เบิร์ดเพิ่งกลับมาถึงแล้วพี่เบิร์ดเปิดดูเลยโอ้พี่เบิร์ดไม่รู้พี่เบิร์ดพลาดคลาสอะไรไปบ้างหรือเปล่า
อะไรนะคะพี่อีกทีค่ะ
พี่เบิร์ดเพิ่งถึงบ้านเดี๋ยวนี้เองจากว่าวันนี้พี่เบิร์ดไปทำงานรีบกลับมาดู
อ๋อ
ว่าเอ๊ะเราพลาดคลาสอะไรไปบ้างหรือเปล่าพลาดน้องๆไปบ้างหรือเปล่า
อืม
ถึงกลับมาเจอ
อืม
พี่เบิร์ดอยากจะโทรมา ให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนนะครับ ขอให้ทำทุกอย่างอย่างมีความสุข สุขล้นที่สุดเลย เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง พี่เบิร์ดรู้ว่าถ้าเป็นตัวพี่เบิร์ดเองว่าจะตื่นเต้นมากเอามือลงลูกไม่เป็นไร เอามือลงลูกเอามือลงเอามือลง เราคุยกับพี่น้องนะ คุยกับพี่น้องลูก พี่เบิร์ดไม่ได้เป็นหลวงพ่อเบิร์ด พี่เบิร์ดอยากให้พวกเราทุกคนขาดสิ่งที่ขาดคือทุกคนพวกเราทุกคนขาดความ enjoy สนุก มีความสุข แล้วก็กระตี้มากๆพี่เบิร์ดกำลังจะมีคอนเสิร์ตอยู่เดือนหน้าตอนนี้พี่เบิร์ดเต้นไม่หยุดเลยอยู่บ้านพูดเร็วไปหมดเดินก็เร็วทำอะไรเร็วหมดเพราะว่าความตื่นเต้นของพี่เบิร์ดในใจพี่เบิร์ดมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยพกเอาความตื่นเต้นต่างๆเนี่ยและเป็นพลังนะน้องนะแล้วก็ ที่ดูน้องๆมาตลอดทุกคนสามารถบอกได้ว่าใครเป็นยังไงบอกได้หมดเลยทั้งข้างนอกห้องเต้นและในส้วม แล้วพี่เห็นพี่เบิร์ดเห็นความ พี่เบิร์ดเห็นพัฒนาการพี่เบิร์ดเห็น ความเวิ้นเว้อ ที่เบิร์ดเองก็แล้วพี่เบิร์ดเองก็เป็นเหมือนที่ทุกน้องเป็นเลย เวลา เราจะมีงานมันจะเป็นอย่างนี้พี่อูจะบอกพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดค่อยพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูดว่ายิ่งใกล้เวลา คอนเสิร์ตมาพี่เบิร์ดจะพูดไม่รู้เรื่องพี่เบิร์ดจะรัวรั่วเลยอะครับ เพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดอยากเอาพลังเหล่านี้ที่พี่เบิร์ดเคยมีเวลาตื่นเต้นขึ้นคอนเสิร์ตให้น้องๆไปเพราะพี่เบิร์ดพูดกับหนูตลอดเวลาว่าน้องๆเข้ามาอยู่ที่บ้านน้องๆยังไม่มีเวลาส่วนตัวของน้องๆเลยแม้กระทั่งจะเปิดล็อกเกอร์ดูของที่มาจากบ้านว่าเอาอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสมองมันจะต้องเต็มล้นไปด้วยสิ่งที่ดีๆที่ให้ที่ทุกคนให้มา น้องๆเก็บไปได้เยอะแล้วแล้วก็ที่ว่าบางครั้งก็ลืมมันไปบ้างก็ได้แต่เอาความสุขใส่เข้าไปแทน เอาวิชาต่างๆที่เราได้มาทุกวันทุกวันทุกวันตอนนี้มันเป็นซึมเป็นมอยเจอไรเซอร์ของน้องๆแล้วว่าในผิวแต่น้องๆอย่าขาดความสนุกมีความสุขแล้วก็ออกไปให้เขา การให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก ให้แบบไม่ต้องการอะไรตอบแทนนั่นคือออกไปยืนข้างหน้าแล้วแอนอกแล้วสู้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูกเมื่อดนตรีขึ้นแล้วก็สู้กันให้เต็มที่สนุกให้เต็มที่ ดนตรีจบก็โค้งแค่นี้ ก็ทำเองแต่ตอนที่ซ้อมเนี่ยมันมีความสุขมากน้องๆรู้ไหมว่าพี่เบิร์ดทุกๆครั้งที่อยู่หน้ากระจกอะ เราเต้นไปกับน้องๆแดนเซอร์กับคุณครูของน้องทุกคนนะพี่เบิร์ดมีความสุขมาก พี่เบิร์ดไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนพี่เบิร์ดไม่ได้ไปห้างพี่เบิร์ดไม่ได้ไปดูหนังพี่เบิร์ดไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้น แต่วันที่พี่เบิร์ดไปอยู่หน้ากระจกวันที่พี่เบิร์ดอยู่หลังเวทีมันมีความสุขที่สุดเลยอะ เพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดอยากให้น้องๆทุกคนรู้สึกให้ได้อย่างที่พี่เบิร์ดรู้สึก มันจะมีค่ามาก แล้วพี่เบิร์ดพูดในฐานะของรุ่นพี่อิมแพคนะครับ ว่าที่นั่น ถ้าเรา เต็มที่ออกไปให้ไม่ต้องเก่งก็ได้ตัวเราก็จะพองโตเอง แต่ถ้าเกิดเราพกเอาความกังวลเข้าไปตัวเราจะเล็กมาก เราจะถ้าบอกว่าเราพร้อมเรามีความสุขเราสนุกอยากให้เต็มที่เลยตรงนั้นนะเราตัวเราจะพอดีกับเวทีเลย แต่ถ้าเกิดเรา งงงวนเวอร์วนเวอร์วนเวอร์เนี่ยคนดูกรี๊ดมาทีเดียวหนูก็ปลิวเขาเราปลิวตกเวทีไปแล้วนะจะบอกให้ เบิร์ดขอเอาใจช่วยทุกๆคนเลยนะครับทุกๆคนเลยทุกๆคนทั้ง12คนนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะบีมนะ แล้วก็คุณครูทุกๆคนด้วยนะครับเอาใจช่วยแล้วก็ congratulation ด้วยขอแสดงความยินดีกับซีซั่น11ด้วย แล้วก็พี่เบิร์ดเองก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ทำให้พี่เบิร์ดมีเพื่อนที่ทำให้พี่เบิร์ดมีคลาสและทำให้พี่เบิร์ดได้มีเวลาที่ทบทวนสิ่งที่พี่เบิร์ดบางทีมันขาดตกบกพร่องไปเพราะวิชาเหล่านี้เนี่ยครูอู๋ก็ไม่ได้สอนพี่เบิร์ดเหมือนกันพี่ก็ต้องขโมยเรียนจากน้องๆเหมือนกันในทุกๆกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็น บีมเป็นเทนเป็นตองเป็นทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นแล้วขอให้ น้องมองตรงมาข้างหน้าน่ะ มองตรงมาข้างหน้ากลุ่มบุคคลที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่กับพี่เบิร์ดทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นทุกคน มีพลังมากเลยเคยเห็นพี่เบิร์ดบนเวทีที่ผิดไปแล้วพี่เบิร์ดวิ่งผิดพี่เบิร์ดวิ่งถูกกั้นไม่ให้พี่เบิร์ดวิ่งข้างนู้นพี่เบิร์ดก็มาลงข้างนี้ มันผิดกันได้เพราะฉะนั้น ขอให้มีความสุขต่อความผิดที่มันจะเกิดบนเวทีดีกว่าให้มันอยากผิดให้มันผิดไปนะถูกให้เต็มที่ ได้ด้วยเสียงร้องหนูบาดก็มาถึงในซอยบ้านพี่ พี่เบิร์ดขอเอาใจช่วยทุกๆคนนะครับก็ ให้น้องอู๋เป็นตัวแทนว่า อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ Impact ไหม
มีไหมคะ บีมถามเลย พี่เบิร์ดดูพวกเราทุกวันนะคะตั้งแต่เช้าเนี่ยเข้านอน แล้วก็วีคที่แล้วก็ห่วงเทมเพราะว่าน้องพี่กินหนู ใช่ไหมคะวีคนี้ก็มา
ใช่ใช่ ที่หนูก็ลุ้นเทมมาก
ลุ้นมากลุ้นมาก
เอาอะไรใส่เอาอะไรใส่อะไรอะไรที่ค้ำกิ้งอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่น้อย ก็ขำมากถึงกับ
ใช่
ขอคาราโอเกะเลย แล้วก็เมื่อวานที่พี่เบิร์ดก็เพิ่งคุยว่า บีมน่ารักมากเลยพยายามมาก ค่ะ
ใช่มันคือบีมันมีพี่ดูแล้วแบบเป็นเด็กที่มีความพยายามความตั้งใจมากๆเลยแล้วก็ อย่าท้อนะในเมื่อเรายังคิดตัวกับตัวเราเองได้ว่ามาถึงรอบนี้แล้วเลือกเพลงพี่เบิร์ดอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้เรามีพัฒนาการ พี่เบิร์ดคนหนึ่งแหละเอาใจช่วยครับ
ถังเบียร์มีถามค่ะมีคำถามว่าถังเบียร์ชอบถามค่ะ
สวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ
ถังเบียร์ ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องใช่ไหม
ผม อยากถามว่า เวลาพี่เบิร์ดขึ้นไปอยู่ที่ Impact คือทำยังไงครับที่แบบให้มันคำว่าเสน่ห์ตอนเนี้ยพวกผมทุกคน12คนยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรครับสำหรับพี่เบิร์ดอะครับคำว่าเสน่ห์มันคืออะไรล่ะครับ
เสน่ห์ของพี่เบิร์ดนะครับของพี่เบิร์ดนี่มันคือ
ไกลหน่อย
โอเค พี่เบิร์ด ทุกอย่างเริ่มต้นมาจากความรักและความสุข ถ้าใจมีความสุข มีความรักตรงนั้นจริงรักคนดูจริงๆนะครับ ก็ มันก็จะออกไปเองนะครับความที่เราอยากให้เขาได้เห็นในสิ่งที่ดีที่เราทำให้เขามันจะแพร่พราวออกมาเองบางคนบางทีเราจะบอกรักใครเราจะบอกรักผู้หญิงคนหนึ่งเราจะบอกรักผู้ชายคนหนึ่งเราจะบอกรักใครก็ได้ที่เราจะรักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ หูตาเราก็จะออกมาเอง ที่ Impact อะไม่ได้มีคนเป็นหมื่นคนนะจะบอกให้ มีแค่คนเดียวเอง คือคนดู อย่าไปคิดว่ามีเป็นหมื่นคนคิดก็ รวมเขาให้ได้แค่คนเดียวเข้าเขาให้ถึงแค่คนคนเดียวยิ้มกับเขา ยักไหล่กับเขาหันแล้วส่ายก้นให้เขาทำอะไรก็ได้เขามีความสุขเมื่อเรามีความสุขเขาเห็นก็นั่นแหละเสน่ห์ของเรามันคือความธรรมชาติของเรานั่นเอง
ครับผม ก็คือมีความสุขกับโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะมีความสุขกับโชว์มั่นใจออกไปให้ก็เลยจะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เราจะให้อ่ะ เราจะให้ก็มีความสุขอ่ะ เท่านั้นแหละจ้ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ พี่เบิร์ดค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ฟ้าร้องมองดิน เห็น มีอะไรนะครับ พี่เบิร์ดนะจะบอกให้ว่าพี่เบิร์ดทำไมพี่เบิร์ดเปิดดูเพราะว่าพี่เบิร์ดจะอยู่ในคลาสเดียวกันหมดเลยและพี่เบิร์ดใช้น้องๆทุกคนเป็นเพื่อนในการที่จะเตรียมโชว์เพราะว่าเราพูดเดียวกันภาษาเดียวกันคิดเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดอยากจะ say welcome ยินดีต้อนรับ นักร้องคนใหม่ของประเทศไทยด้วยทุกคนนะครับขอให้ happy happy และมีความสุขกับทางที่ทุกคนได้เลือกและโดนเลือกครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เบิร์ดครับ
คุณแม่คะขอบคุณค่ะพี่ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เอ้ย